บงหวานเพชรน้ำผึ้งยามเช้า ไม่มีหอยทากแล้วนะครับวันนี้ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เง่าใหญ่ๆเนาะ งามงามก็แล้ว วันนี้เจอไผ่งาม พันธุ์ไผ่บงหวานครับต่อพันธุ์เง่าพันธุ์ใหญ่ๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะปลูกนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไผ่บงหวานก็อยากให้เพื่อนๆได้ปลูกกันทุกคนนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้ มันใกล้จะ สิ้นสุดฤดูฝนแล้วนะครับก็ถือว่ายังมีเวลาที่จะปลูกได้อยู่ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกก็ระยะห่างก็3เมตรนั่นแหละครับ2เมตรคูณ3เมตรหรือว่า3คูณ3เมตรก็ได้ นะครับการให้น้ำระยะ1เดือนแรกก็คือมันเป็นความสำคัญมากๆแล้วก็หลังจากนั้นก็จะให้ ปุ๋ยบ้างครับ ไม่ต้องรองก้นหลุมนะครับ ดูแลง่ายๆให้น้ำเยอะๆนะครับในช่วงต้นๆก็ช่วงสัปดาห์แรกแล้ว2สัปดาห์แรกก็ให้น้ำเยอะๆแล้วก็ ดูแลเรื่องใช้ฟางคลุมโคลนต้นนิดนึงนะครับ ดูแลให้น้ำเยอะๆนะครับช่วงแรก ก็ ช่วงที่ยังมีฝนอยู่นะครับก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าปลูก มากๆสำหรับพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเป็นพันธุ์ไผ่ที่กินหน่อดิบได้ ทานหน่อสดได้อร่อยกรอบหวาน รสชาติดีครับปรุงอาหารได้หลากหลายมาก อร่อยนะครับเป็นความนิยมมานานแล้วนะครับสำหรับพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งก็คือเขาได้รับความนิยมสนใจมากว่า 10-20 ปี100 ปีแล้วก็คือ เขาจะมีรสชาติที่อร่อยกว่าไผ่ชนิดอื่น พอสมควรเลยล่ะแต่ว่าสไตล์ในรสนิยมในเรื่องของการกินแต่ละคนก็ต่างกัน เพราะฉะนั้น ความนิยมของบงหวานก็ไม่ได้ลดน้อยลงนะครับถึงแม้ว่าจะมีไผ่หลากหลายชนิดนะครับในพื้นที่ที่มีไผ่เยอะอย่างเช่นจังหวัดเลย อีสานตอนบนนะครับหรือว่าอีสานล่างหรืออะไรก็แล้วแต่ทางภาคกลางก็แล้วแต่ ก็คือความนิยมของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งก็กระจายไปทั่วโลกทั่วประเทศก็คือได้รับความสนใจที่จะปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์กันต่อเนื่องนะครับ สำหรับต้นพันธุ์ที่สนใจที่จะปลูกก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับโทร add ไลน์มาก็ได้หรือว่าแจ้งรายละเอียดทาง add ไลน์093 965 4964นะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรตรงสายตรงก็เบอร์เดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยครับ